KTK Supply สวัสดีครับ วันนี้มาดูตู้เย็น PARAGO รุ่น PG 36 นะครับคำว่า 36 ก็มาจากความจุนะครับ ความจุ 36 ลิตร ส่วน PARAGO เนี่ยก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านเริ่มทราบแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของทางเยอรมันนะครับ โดยทางเยอรมันเนี่ยเป็นผู้ออกแบบนะครับ แล้วก็มาผลิตที่ประเทศจีน เพราะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพนะครับ ก็จะขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ก็ยังไงก็เป็นทางเยอรมันเป็นคนควบคุมคุณภาพนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมได้ลองใช้เจ้าตัวนี้นะครับ แช่ของมาก็เดี๋ยวจะมาพูดกันว่าเรื่องการประหยัดพลังงานเรื่องการทำความเย็นเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดสเปคดูกันนะครับ แสงจะสะท้อนหน่อยนะครับ ชื่อรุ่น PG 36 เนี่ย ความจุ 36 ลิตรนะครับ น้ำหนัก 13 กิโลนะครับ 13 กิโลกรัมทำอุณหภูมิได้ติดลบ 18 นะครับ ต่ำสุดก็คือ 10 ถึงติดลบ 18 องศาเซลเซียสนะครับ ใช้ไฟระบบไฟได้ทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ ใช้กำลังไฟโดยเฉลี่ยประมาณ 50 วัตต์บวกลบนะครับ อันนี้เป็นของที่เราจะสามารถแช่นะครับ มันจะสะท้อนหน่อยต้องขออภัยนะครับ ถ้าแช่ขวดน้ำ750 มิลลิลิตรเนี่ยได้ประมาณ 13 ขวดนะครับ ถ้าครึ่งลิตรประมาณ 20 ขวด แล้วก็ถ้าเป็นกระป๋องแบบ 330 มิลลิลิตรเนี่ยได้ประมาณ 58 กระป๋องบวกลบนะครับ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็ได้ประมาณสัก 15 กิโลบวกลบขึ้นอยู่กับการจัดเรียงนะครับ ทีนี้มาดูของจริงกันบ้างนะครับ body ภายนอกจะเป็น ABS ผิวแบบขรุขระนิดหน่อยนะ ผิวไม่เรียบเพื่อกันรอยขีดข่วนรอยขนแมวนะครับ ก็ถือว่ากันได้ดีพอสมควร สีจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาอ่อนนะครับ ก็ช่วยเรื่องรอย นอกจากรอยแล้วพวกความอะไรเปื้อนนะครับ ก็ยังจะเปื้อนได้ยากกว่านะครับ ด้านข้างก็จะมีหูจับแบบเป็นหล่อมาเลยนะครับ อันนี้เป็นที่เสียบปลั๊กไฟนะครับ ได้ทั้ง 12 และ 24 โวลต์นะครับ ไอ้ด้านในเนี่ยจะเป็นห้องคอมเพรสเซอร์นะครับ รุ่นนี้มีมาให้ 2 จอนะครับ แต่ว่าคุมอุณหภูมิได้แค่ช่องเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นแผงหน้าจอปุ่มกดนะครับ เป็นปุ่มแบบทัชสกรีน แตะเบาๆนะครับ เวลาจะปรับอุณหภูมิอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวเลขอาจจะไม่ชัด อันนี้ ขอพูดถึงในเรื่องของหน้าจอก่อนนะครับ คือตัวนี้อย่างที่ทราบคือมันจะเป็นรุ่นราคาประหยัดของทาง PARAGO นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ ไอ้พวกจอหน้าจอแสดงผลอาจจะไม่ได้ใช่สีนิ่มนวล แบบนวลๆเหมือนอย่างตัวรุ่นแพงของเขานะครับ เวลาใช้งานในที่มืดเนี่ยอาจจะแสบตานิดหน่อยต้องหาอะไรปิดนะครับ เวลานอนถ้าเอาตู้เย็นนอนในเต็นท์ด้วย ก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมินะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีระบบ ต่ำตัดที่สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ แล้วก็โหมด Max Eco แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ ตู้เย็นที่ผลิตส่งมาขายที่ประเทศที่ใช้หน่วยวัดอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสเนี่ย อันเนี้ย ก็จะ fix มาเลย 3 อย่างที่ปรับไม่ได้แล้วนะครับล็อตใหม่นะครับ Max Eco เนี่ยเขาจะ default มาเป็นค่า Max ตลอดนะครับ ส่วนโหมดต่ำตัดนะครับ ก็จะใช้ที่ ค่ากลางนะครับ ค่ากลางหรือ S2 จะตัดอยู่ที่ประมาณ 11.3 โวลต์บวกลบนะครับ แล้วก็จะมากลับมาทำงานตอนที่ 12 จุดโวลต์บวกลบนะครับ องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์จะ default ที่เป็นเซลเซียสไม่สามารถปรับเป็นฟาเรนไฮต์ได้นะครับ ปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มตั้งค่า ปุ่มบวกลบปรับอุณหภูมิ มาดูด้านในนะครับ ให้ลืมดูอีกฝั่ง อีกฝั่งก็มีด้ามจับหล่อมาเหมือนกันนะครับ ฝาปิดก็จะมีที่ตัวนี้เป็นตัวล็อกฝานะครับ โฟมที่ขอบ ฝานะครับที่ให้มาเนี่ยจะเป็นโฟม นิ่มๆนะครับ แผ่นใหญ่อยู่ครับ เก็บความเย็นได้ค่อนข้างดี อันนี้คือลายฝาด้านในนะครับ ฝาตัวนี้สามารถสลับฝั่งได้นะครับ แต่ไม่ได้สลับเปิดแบบอิสระนะครับ คือสามารถถอดดึงออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ดึงออกมาเพื่อมาติดตั้งกับฝั่งนี้ได้ กรณีที่แบบว่า เราเสียบปลั๊กฝั่งนี้และเรานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็สลับได้อิสระเลยไม่ต้องขันสกรู ช่องแช่ที่ให้มานะครับ2ช่องเนี่ยรวมกัน36 ลิตร ช่องใหญ่เป็นตัวคุมอุณหภูมินะครับ การ แผงทำความเย็นนะครับ จะอยู่ที่รอบๆด้าน4ด้านของผนังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาให้ ส่วนช่องเล็กเนี่ยจะรับไอเย็นจากช่องใหญ่ นะครับไม่มีแผงคอยทำความเย็นนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ คือข้อดีก็คือว่าเราสามารถแช่ผักผลไม้ที่ไม่ต้องการเย็นจัดได้นะครับ ผักยังสดอยู่โดยที่ไม่ช้ำนะครับ ส่วนของเย็นจัดเราก็จะมาปรับที่ช่องนี้ โดยที่ช่องเล็กเนี่ยมันจะเย็นแปรผันตามช่องใหญ่ก็คือมันจะรับไอเย็นมาจากช่องใหญ่ แต่อย่างวันนี้ผมก่อนหน้านี้เมื่อวานผมอัดช่องนี้มาค่อนข้างเต็ม เพราะนั้นเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย มันจะยังอยู่ที่ประมาณสัก 24 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเราแช่ของแบบหลวมๆเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเย็นต่ำกว่านี้ แต่อุณหภูมิเท่านี้ผักผมก็ยังสดอยู่นะครับ ไม่ช้ำด้วย ตัวนี้มีพิเศษกว่ารุ่น2ช่องแช่2ช่องทั่วไปอย่างที่แจ้งนะครับ ก็คือมี ช่องไอตัววัดอุณหภูมิของช่องเล็กให้ด้วยถึงเราจะปรับอุณหภูมิเขาไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถทราบได้ว่าอุณหภูมิช่องเล็กตอนนี้ กี่องศาแล้วนะครับ เอาไว้ให้ดูเล่นๆเล่นๆนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ LED ตอนเปิดฝานะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิก็วัดอุณหภูมิได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ผมเซต ตู้ช่องใหญ่นะครับ ไว้ที่ 3 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ ถ้าเอามือลูบๆไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับของอภิคูนะครับ การทำความเย็น ต่ำสุดของ PARAGO เนี่ยติดลบ18 ทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าติดลบ18 ของเขาเนี่ยจะเป็นติดลบ18 ที่ค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับ เป็นอุณหภูมิเดียวกับ ช่องฟรีซในตู้เย็นบ้านนะครับ ก็สามารถแช่ไอศครีมได้นะครับไอศครีมไม่เหลว แล้วก็การเก็บความเย็นนะครับ ผนังฉนวน PU โฟมหนาถึง 5 เซนนะครับ ตรงนี้ความหนารอบด้าน 5 เซน เพราะนั้นเนี่ยจะเก็บความเย็นได้ค่อนข้างนานประหยัดพลังงานกว่านะครับ ถ้าเทียบกับของอภิคูรุ่นทั่วไปนะครับ จะหนาประมาณ 3.8 เซนเท่านั้นนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับผม ระหว่างทางเนี่ยผมก็ใช้ไฟจากในรถทำความเย็นมานะครับ แล้วก็พอมาถึงปลายทาง ก็จะใช้ กับตัว power bank ของ PARAGO นะครับ รุ่น PB1 ตัวนี้เนี่ย ความจุนะครับ 207 วัตต์อาวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ถ้าคุยเป็นแอมป์อาวก็ประมาณสัก 15 แอมป์อาวนะครับ ผมมาถึงที่นี่นะฮะประมาณสักบ่าย 2นะครับ ใช้กับเจ้าตัวนี้ยาวไปจนถึง 7 โมงถึง 8 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณสัก 17 ชั่วโมง 17 ชั่วโมง มาดูที่ระดับพลังงานที่เหลือยังเหลือ 21% นะครับ ซึ่ง แบตตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบตที่ใหญ่อะไรนะครับ แต่ว่าผมชอบใช้ตรงที่ว่า ขนาดน้ำหนักมันเบา มันพกพาสะดวก แล้วถ้าสำหรับใครที่กางเต็นท์แค่คืนเดียวนะครับทริปสั้นๆเนี่ยไอ้ตัวนี้บางทีอาจจะไม่ต้องแบกแบตลูกใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ การประหยัดพลังงานเนี่ยคือเมื่อตอนกลางวันเมื่อวานนะครับ อุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 33 บวกลบนะครับ ก็ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ ในเต็นท์ก็จะอ้าวๆหน่อยส่วนกลางคืนเนี่ยจะต่ำกว่า 25 องศานะครับ ก็อาจจะทั้งภายนอกเย็นด้วย แล้วก็มีแอร์ช่วยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเปิดได้ไม่นานพอมันหนาวผมก็ปิดนะครับ อุณหภูมิก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 33 ลงไปถึงต่ำกว่า 25 นะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยสามารถใช้กับเจ้าแบตเล็กๆ แบบนี้ได้ถึง 17 ชั่วโมง อันนี้ผมยังไม่ได้เค้นเขาสุดนะครับ ก็เอาใช้สัก 80% ผมก็พอละ เอามาใช้กับแบตใหญ่ต่อนะครับ คือเฉลี่ยแล้วเนี่ย กินพลังงานกินกระแสไฟนะครับ ประมาณสักอาจจะไม่ถึง 1 แอมป์อาวด้วยซ้ำแต่ว่า มันการกินพลังงานเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแวดล้อมภายนอกว่าร้อนแค่ไหน ตั้งในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีแค่ไหนนะครับ อุณหภูมิที่เซตเนี่ยมันแตกต่างกับภายนอกแค่ไหน ความถี่ในการเปิดฝาบ่อยแค่ไหนนะครับ ส่วนผมเนี่ยเวลาออกทริปแช่เย็นธรรมดาผมก็ตั้งไว้แค่ 3 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องผลิตน้ำแข็งทำน้ำแข็งเวลาจะดื่มน้ำเนี่ยก็ใส่น้ำแข็งไปนะครับ ส่วนตู้เย็นก็จะแช่พวกอาหารเป็นหลักนะครับ ก็ถือว่าประทับใจสำหรับ ท่านที่หาตู้เย็นแบบพกพานะครับ ใช้พลังงานน้อยๆเก็บความเย็นดีๆ ราคาณตอนนี้นะครับ ต่ำกว่า 8,000 นะครับ ต่ำกว่า 8,000 มีรับประกันให้ถึง 3 ปีนะครับ เป็นราคานะตอนที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ถ้าในอนาคตอาจจะมีปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับ ยังไงต้องเช็คราคากันอีกทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าประหยัดทั้ง ราคานะครับ แล้วก็ประหยัดทั้งพลังงานด้วย รูปทรงก็ สวยงามนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับ ตู้เย็น PARAGO PG36 นะครับ ก็สามารถเช็คราคาณ ปัจจุบันได้ตามลิงก์ที่ให้ลงไว้ด้านใต้คลิปนะครับ หรือว่าถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ทาง LINE ที่ลงไว้ให้ทางเพจ ขายตู้เย็นเคลื่อนที่ 12 โวลต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ